อันนี้ก็คือ บัวหิมะค่ะ นี่คือบัวหิมะมีสองสายพันธุ์ จริงๆแล้วมีสิบสายพันธุ์ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนมั่ง นี่เห็นไหมคะ จะความแตกต่างก็คือใบ ใบเขาจะ อันนี้จะออกสีนี้หมดเลย นี่ก็ โอ้ สีสวยมากเลย เนี่ย คุณน้องเบิร์ดเห็นเนี่ย ตื่นเต้น <laughs> สีนี้นะคะ มีแมลงด้วย
ต้นสวยน่าดู
ค่ะ ต้นสวย อีกหน่อยเขาจะสูง สูงประมาณนี้เลยนะคะ สูง เอ่อ ถึง ท่วม เลย แต่ตอนนี้เขายังอยู่ประมาณนี้อยู่ มีคนมาถามซื้อแล้ว <laughs> ตอนนี้เขา เพิ่งจะต้นเล็กๆเอง นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ประมาณ เอ่อ สองพันกว่าต้นค่ะ ประมาณ สองพันกว่าต้น นะคะ ค่ะ เราไปดูอีกซุ้มหนึ่งนะคะ